สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ไปตลาดมาหลายรอบแล้วไปหาซื้อเม็ดบัว ซื้อแปะกล้วย ซื้อลูกตาลหาไม่ได้เลย ปีนี้ขนมหวานไม่มีเลยตัดสินใจ นี่ค่ะ ซื้อเผือกมา เดี๋ยวจะทำขนมไหว้ตรุษจีนอย่างที่สมัยก่อนที่แม่เคยทำ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะคะ เรามาทำขนมเผือกทอดกันนะคะ วันนี้หาซื้อเม็ดบัวแล้วก็แปะกล้วยที่จะมาทำขนมไหว้ตรุษจีนไม่ได้ เราก็จะมาทำขนมเผือกทอดแบบสมัยก่อนที่แม่นะเคยทำ เอามาทอดเป็นกะละมังกะละมังเลยสมัยเป็นเด็กๆก็จำได้ ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว วันนี้เราก็จะต้องมาทำขนมเอง ก็ดีเหมือนกันค่ะ เป็นขนมโบราณเนาะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าคนจีนน่าจะเป็นขนมคนจีนสมัยก่อน เพราะว่า พ่อเนี่ยเป็นคนที่เกิดเมืองจีน เกิดที่สัวเถาเลย สมัยก่อนเนี่ยแม่นะหุงข้าวก็ต้อง ใส่เผือกใส่มันลงไปด้วยนะคะ อาจเป็นเพราะว่าสมัยก่อนที่เมืองจีนไม่ค่อยมีข้าวเจ้า ไม่ค่อยมีข้าวสารหรือเปล่า เวลาหุงข้าวเนี่ยแม่ก็จะทำอย่างเงี้ยเอามันลงไปนึ่งข้าวด้วยเป็นซึ้งๆเลย สมัยเด็กๆแม่จะนึ่งข้าว เป็นกะละมังแล้วก็ ใส่มัน แล้วก็น่าจะใส่กระเทียมลงไปด้วยเนาะ สมัยโน้นเป็นเด็กๆยังไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำขนมกันนะคะ นี่ก็คือเผือกที่ปอกแล้วเอาไปล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นเป็นแว่น ถ้าแว่นมันใหญ่ เดี๋ยวเราก็หั่นครึ่งนะคะ จะได้ไม่ใหญ่เกินไปเวลากินจะได้ง่ายๆ เราก็มาหั่นครึ่งอย่างนี้นะคะ
และศิลปินเสริมโชคสาวสวยเสียงดี ลายาอาเซีย
นี่ค่ะ แว่นใหญ่แล้วก็มาหั่นครึ่ง
พิเศษจากยาสีฟันแฟบไทย ซึ่งวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ที่จะแจกเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
นี่น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ทดลอง นี่เราเอาเผือกไปทอดนะคะ เผือกที่เราหั่นเมื่อสักครู่นี้เราออกมาทอดก่อน ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลย เอาเผือกไปปอกเปลือกให้สะอาด ล้างน้ำเสร็จ เราก็มาหั่นนี่นะคะ เดี๋ยวเราทอดพอให้เกรียมนิดๆนี่ตอนนี้เราได้นำเผือกที่หั่น มาทอดแล้วนะคะ ค่อยๆทอดไปอ่อนๆไปเรื่อยๆ เผือกทอดกระทะสุดท้ายแล้วนะคะ รออีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาเคลือบน้ำตาลกัน นี่นะคะ ที่ทอดแล้วอยู่ในกระมัง นี่เผือกสองโลทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่เคี่ยวน้ำตาลทรายกับน้ำนิดนึง น้ำตาลทรายประมาณครึ่งกิโลนะคะ เราใส่เกลือนิดนึงเพื่อให้รสมันกลมกล่อม ไม่หวานจี๊ดจ๊าดมากเกินไป แต่เราเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำตาลมีความหนืดเหนียวสักนิดนึง น้ำเชื่อมของเรามีความหนืดนิดๆแล้วนะคะ น้ำตาลทรายที่เราเคี่ยวเป็นน้ำเชื่อมเริ่มหนืดนิดๆแล้วนะคะ เราจะไม่ให้หนืดมากนะคะ ถ้าหนืดมากเนี่ยเอาเผือกลงไปเคลือบ ก็จะเป็นเกล็ดน้ำตาลแข็งๆ ก็จะไม่หวานเข้าเนื้อ เราจะเริ่มเอาเผือกใส่กันเลยนะคะ น้ำตาลเริ่มหนืด เราก็เริ่มใส่เผือกกันเลยนะคะ พอเอาเผือกใส่ไป เราคลุก เราคลุกไปเลยค่ะ เหมือนเราผัด เราผัดน้ำตาลกับเผือก จนกว่ามันจะแห้ง แห้งกว่านี้นิดนึงนะคะ อย่าให้แห้งมาก ถ้าแห้งมากเป็นเกล็ดน้ำตาลแข็งเนี่ย มันจะไม่หวานเข้าเนื้อ แล้วมันจะแข็งด้วย นี่นะคะ เผือกที่เราใส่ไปในน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวอยู่ เราก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราไม่ให้น้ำเชื่อมมันแห้งจนแข็งตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเอาเผือกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะแข็งเป็นเกล็ด แล้วก็จะไม่หวานเข้าเนื้อ แล้วก็จะแข็งด้วย เผือกทอดแล้วเอามาเชื่อมอย่างเนี้ยเป็นขนมของโบราณของคนจีน แต่มันจะหอมตรงที่มันทอดเกรียม จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ไว้ ท่านผู้ชมสนใจก็ไว้ทำทานกันนะคะ อร่อยค่ะ รับรองได้ นี่นะคะ เราจะดับไฟแล้วนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวน้ำตาลมันจะแข็งเป็นเกล็ด ดับไฟแล้วแล้วทิ้งไว้ในกระทะอย่างนี้ละค่ะ เดี๋ยวพอมันเย็นแล้วก็จะหวานเข้าเนื้อ แล้วก็จะน้ำตาลก็จะเคลือบรอบเผือกก็จะเงาเงาสวยด้วย นะคะ เราเราผัดจนได้ที่แล้วนะคะ เราจะไม่รอให้น้ำมันแห้งนะคะ ถ้าน้ำมันแห้งเนี่ยมันจะแข็ง น้ำตาลมันจะแข็งก็ทำให้เผือกแข็งด้วย น้ำตาลมันจะเกาะเป็นสะเก็ดแข็งเลย มันก็จะไม่อร่อยนะคะ เราจะไม่ให้แห้งมาก ลองไปทำทานกันนะคะ เผือกทอดแบบโบราณ มันจะหอม เผือกเอาไปทอดแล้วมาเชื่อมแบบนี้ มันทำให้หอมนะคะ เป็นขนมของคนจีนก็จำมาจากแม่ แม่เคยทำสมัยก่อนเนี่ย ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเห็นแม่ทำ เราไม่ได้ทำงานด้านจิตอาสาอย่างเดียวนะคะ เราก็ทำ เอ่อ ทำขนม เดี๋ยวพอไหว้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแจก คนที่เราไปสำรวจข้อมูลคนยากจนเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อวานนี้ก็ไปไปเจอแคมป์เป็นเพิงพัก ของผู้ยากไร้เขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลย ตรงนั้นน่าสงสารมาก ผู้สูงอายุก็ป่วย ป่วยแล้วก็เดินไม่ได้ คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เป็นโรคไตเดินไม่ไหว อีกคนหนึ่งก็เป็นโรคไตจนไม่มีแรงที่จะพูดแล้ว น่าสงสารมาก ตรงนั้นอยู่กันเก้าหรือสิบครอบครัว เป็นกระต๊อบเล็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ